ก่อนอื่นขอแสดงความดีกับลูกศิษย์ทุกคน วันนี้ฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ออกพรรษาแล้วปู่ลงมา ฮานอยเม็ดเดียวออก 068 นะครับ เม็ดเดียวเลย อาจารย์นั่งอยู่ที่ปู่องค์ดำ ข้างหลังนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามืดมากนะครับ นี่ มืดมากเลยนะครับ อาจารย์อยู่กับปู่นะ นี่อยู่ที่ศาลนะครับ แล้วก็ปู่ อาจารย์ไม่ได้เปิดไฟนะครับ องค์ปู่ <coughs> อาจารย์เพิ่งเวียนเทียนเสร็จนะครับ ออกพรรษาปู่โชว์ให้เห็นเลยว่าปู่กลับมาแล้วเต็มตัวครับ 6886 และอาจารย์ พ่ออาจารย์มากระซิบด้วยว่ากลับมาแล้วนะครับ รวมทั้งปู่นะครับ ปู่ใหญ่ปู่น้อย ปู่องค์ดำ โอ้โห ขนลุกครับ ขนลุกครับทุกคน แล้วก็องค์ย่ามณีจันทา ปู่เวท องค์ปู่วิรูปักษ์ ปู่อนันต์ พระนางอุสา ปู่มุจลิน ปู่ภุชงค์ ย่าทองคำ ปู่คันตสี ปู่สัตตะ ปู่ทุกพระองค์เลยที่สำนักอาจารย์นอตตี้ ปู่เพชรพัฒน์นคราช แล้วก็อาจารย์แหม่ม ปู่ใหญ่ปู่น้อย มาเหมือนละครับ วันนี้ออกพรรษาปู่กลับมา กะทุกคน โอ้ย ขนลุกครับ ขนลุก ขนลุก ใครที่เห็นคลิปนี้ ปู่เอ้ย ปู่กลับมาแล้ว คือฮานอยมื้อนี้ปู่ก็ให้เม็ดเดียว แล้วกะ ปู่กลับมาแล้ว 1 พฤศจิกา 2566 พาสร้าง ขอสร้างปาฏิหาริย์อีกเนี่ย พาลูกอาจารย์นอตตี้สร้างปาฏิหาริย์อีกเนี่ย อย่าให้อายเพิ่น อย่าให้ขายหน้าเพิ่น จัดให้ลูกเนี่ย มาในชุดเน้นเฮา บ่ว่าจะเป็น 08 07 78 แล้วก็ 04 078 084 ขอให้มาเลยปู่เด้อ สาธุ พาสร้างวิหารเนี่ย ลูกจะไปแห่ตะ